เผอิญว่า ลูกชายของเราเนี่ยจะขึ้นเถลิงราชเป็นกษัตริย์องค์ใหม่แต่ยังขาดดานีคู่พระทัย
อ๋อ อ๋อฮะ
ศรีมาลาเขาบอกเราไว้ว่าท่านมีลูกสาวทั้งสองคนไม่ใช่เหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ
พูดก็ตรงๆพูดกันง่ายๆ เราจะมาถามว่าลูกสาวของท่านทั้งสองยังเป็นโสดกันอยู่หรือเปล่า
อืม โสดพระเจ้าค่ะยังไม่มีผัวไม่มีลูก
เห็นไหมล่ะจ๊ะพี่
อยากเป็นพ่อตาเจ้าไหม
เฮ้ยนี่พระองค์หมายความว่า จะเอาลูกสาวก็กระหม่อมไปเป็นเมียลูกพระองค์ท่านนะเหรอ
ถ้าตกลงนี่วอช่อฟ้ามารับเลยนะ
จริงเอาจริงอันเนี้ย
จริงสิ
เฮ้ยจะได้เป็นแม่ใหญ่เป็นพ่อตาเจ้าแล้ว
เอาสิเอาสิ
เอางี้เรียกเรียกลูกมาพระองค์อยากเจอลูกเก้ากระหม่อมไหมพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ นี่เหรอพะยะค่ะ
นี่แหละหลวงสด
ลูก โอ้โหโถเสด็จแม่
ลูก ดูหน้าแม่ซะก่อนหน้าแม่ยังสวยขนาด
เออ
โอ้ยเสด็จแม่พะยะค่ะโบราณเขาว่าเผือกตามพันมันตามเถา
นี้
อืม
อุ้ย
ดูหน้าพ่อกับแม่ดูบันนอกบันนอกอะ
แหม
แล้วแล้วลูกสาวมันจะออกมาสวยได้
ไกลสอน
เออ
ยังไงอะฝ่าบาท
พระองค์พระองค์อันนี้ลูกสาวพระองค์ท่านพูดไม่ถูกเลย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้าเป็นราชโอรส
ลูกชาย
ไอ้
ฮะ
ฮะ
บ้า
ดูไม่ออกเลยยังไงว่าข้าเป็นราชโอรสอะฮะ
ดูไม่
เออ
ดูไม่ออกยิ่งมึงเท้าเอวยิ่งเหมือนไอ้ไข่วัดเจดี
กลับเถอะพระองค์ท่าน
ไอ้
จะมีเมียได้เหรอเจ้าค่ะไอ้หนูเนี่ยยังไม่โตเลย
ทำไม
โตแล้วเราโตแล้วเรียนจบแล้วด้วย
เจ้าค่ะ
ตอนนั้นพระราชวังเราน้ำท่วม เลยสั่งย้ายลูกขึ้นไปข้างบนเลยเกิดมาตัวสั้นแค่นี้
เอา พอเถอะพี่ค่ะ
พ่อหยอกลูกไหนล่ะ
เอางี้เดี๋ยวก็หม่อมให้ดูลูกลูกสาวคนโตก่อนแล้วกัน
ลูกฉัน
เอาเอาเอาลูกมึงเอาที่เอา
สร้อยเป็นลูกฉัน
เอาที่เอาลูกมึงอะ
สร้อยสร้อยเอ้ยเอาน้ำมาต้อนรับแขกในลูก นี่ เรียบร้อยยังกับผ้าพับไว้เห็นไหม
สูงโปร่งเลยเพคะเจ้าพี่เหมาะกับลูกองค์นี้มากเลย
อืม
มีมี
โอ้
มีไซส์อื่นไหมอ่ะ
ฮะมีมีมีอีกไซส์หนึ่ง
น่าจะแหงนหน้าคุยกัน
ไม่ เออ
เดี๋ยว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 
อันนี้ลักษณะจะหลวมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หมายถึงมันไม่พอดีนะเสด็จพ่อ
อ๋อ
ความสูงความสูง
เอาเอางี้แล้วกันถ้าเกิดว่าคนนี้พระองค์ยังไม่ถูกตาต้องใจมีลูกสาวคนเล็ก
นี่เขาเรียกลูกแม่
นี่ขนาดลูกคนโตนี่ยังกิริยามารยาทเรียบร้อยขนาดนี้ลูกคนเล็กนี่ยังกับพ้าพับไว้
จริงเหรอหลวงสด
โอ้โหมารยาทสามปีซ้อนได้มารยาทดีเด่น
จริงเหรอเนี่ย
จริงอยากเห็นเปล่าอยากเห็นอ่ะเดี๋ยวก็หม่อมเรียกให้ดู
อยากเห็นสิ
นี่ ลูกสาวผู้บังเกิดเกล้าเอาน้ำมาให้เจ้าเขากินหน่อยลูก
เออ
ลูกพ่อลูกพ่อ
ลูกสาว ที่ใส่
โอ๊ย
คนเล็กเนี่ยมันลูกพ่อ
ขอโทษ ใช้อยู่แค่คนเดียวมั้ง
เออ
ไม่อยากด้วย
อินุ โอ้โห
เอาอีดู แม่
โอ๊ย
เป็นไงล่ะ ลูกมึงไหมทีนี้
มึงเดิน มึง มึงเดินมาได้ตั้งไกลแม่งมาสะดุดอยู่ตรงกูเนี่ย
โอ้
เจ็บตีนไหม
นั่งลูก
อืม กูทราบบอกเขาว่ามารยาทดีชิบหายน้ำแช่หัว เออ มาสะดุดบ้านมันลื่นพะยะครับองค์ท่าน
ไหนแล้วลูกสาวคนเล็กอะ
อ๋อนี่ไงลูกสาวคนเล็กก็มองเป็นลูกสองคนคนโตชื่อซ้อยคนเล็กชื่อสวยอีหนู ตอนนี้เจ้าเข้ามาบ้านเราถวายบังคมทำความรู้จักเจ้าเขาซะ นี่พระเจ้าค่ะลูกเก้ากระหม่อม
สวัสดีจ้าเจ้า
สวัสดีจ้ะ
ฮะ
หินน่ะ
จึงสวยแท้
ไป ไปไอ้หมาเหี้ย ไอ้หมาอัปปีคนเขากำลังคุยกันไม่มาเกาขี้เลยแค่แค่แค่ข้างบ้าน ชิบหายไม่ไม่ไม่หมดไม่สิ้นกูแดกไม่รู้จะกี่ตัวไม่หมดไม่สิ้น
หลวงสด
พระเจ้าค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีหมาแก้พระเจ้าค่ะมันมาเกาขี้กากดังข้างบ้าน
หมาแก่บ้านท่านกับเสียงเราคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย
เออมันคงจะคล้ายๆบังเอิญแล้วบังเอิญ
บังเอิญ
อืม
โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องเจรจาให้มากความเอาอย่างนี้ ท่านถูกทาต้องใจลูกสาวท่านทั้งสอง ขอแม่สร้อยให้แต่งงานกับเสียงสารก็แล้วกัน
ผมไม่ให้
ถ้าสร้อยไม่ว่างขอสวยให้ไก่สอนก็แล้วกัน
ผมไม่ให้ครับ เพราะว่าคนนี้เป็นแฟนผม
เฮ้ย
คนนี้ก็เป็นแฟนผม
เฮ้ย หลวงสด
อกหักเสียแล้วนางเอก
เป็นเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
กูอกหักอ่ะ
มึงอกหักเรื่องอะไรกูก็อยู่ตรงเนี้ย
กูอยากตายกูไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้
มึงอยากตายเรื่องอะไร
ว นู่นอ่ะ
ทำไม
ได้กับอีเดีย
อ๋อกิ๊กได้ก็รู้
กูอยากทิ้งน้องๆอ่ะ
คืออะไรอยากทิ้งน้องๆ
ทิ้งน้องๆ
ไม่ต้องแล้วมึงไม่มีภาพนั้นให้ในหัวกูแล้ว มึงกลับไปเล่นแบบนั้นไม่ได้แล้ว ที่น้องๆห้าเมื่อกี้มันยังใส่ตัวที่กูยังอยู่เลย อยู่เฉย
ถ้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยมาขอแฟนผมได้ยังไง
เราไม่นามพระองค์กษัตริย์สีเพชร ฉันเป็นเจ้า
เป็นเจ้าเหรอ
เออ
เป็นเจ้าก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะ
เฮ้ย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  ไอ้ไอ้
เนี่ยคนเนี้ยแฟนผมส่วนในคนเนี้ย มึงบอกเข้าไปเจ้า
แฟนผม
แฟนนี่มัน
ไอ้คนหลังเอ็มร้อยสักขวดไหม
อากาศมันร้อนครับ ผมเลยเพลีย
เอ็งเป็นเด็กหนุ่มบ้านนอกจะมาสู้อะไรกับลูกข้าได้นี่จะขอแนะนำให้รู้จักราชโอรสทั้งสองไกลสอนพร้อมด้วยเสียงสารลูกของเรา
เฮ้ยไอ้ไก่สอน
ไอ้แสน
ไอ้หืม
โอ้ยกูก็นึกว่าใครไม่มองอยู่ตั้งนานมึง
แม่งไง
เฮ้ย
มาดิทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังไงฮะ
มึงมาเลย
เดี๋ยว
ไอ้กู
เปรี้ยวนักเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
โดดไปเลย
มึงเปรี้ยวนักเหรอ
ใจเย็น
มึงมาดิมึงมาดิมึง
มึงเปรี้ยวมึงมาเลยมึงมาเลย
เดี๋ยว
คิดว่ากูจะกลัวมึงเหรอฮะ
เฮ้ย
มึงคิดว่ากูจะกลัวมึง
พี่ใจเย็นนะ
เดี๋ยว
ไงฮะ
พี่
แม่จึงมาเลยกระโดดมาเลย
เออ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 
มึงใจเย็นมึงใจเย็น
นี่นี่มึงอยากโดนกูต่อยใช่ไหมมึงเข้ามาเลย
มึงมาเลยมามึงมึงพุ่งเข้ามาเลย
มึงอยากมึง
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยพี่ใจเย็นๆนะเสด็จพี่
เฮ้ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะเสียงสารปล่อยเลย
เฮ้ย มึงใจเย็นได้ไหม
ใจเย็นก่อน
เป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ถ้าพี่กูไม่ห้ามไว้นะมึงโดนเตะก้านคอแน่
โอ้โหย
โอ้ยมึงนี่ตัวนี้เดียวมึงเปรี้ยวแล้วหนูมึงอะ
ใจเย็นนะพี่นะ
ไอ้ไอ้
กูยังไม่ได้โมโหเลย
เออ
งานนี้เขามีเชิดเขามีเชิดหุ่นกระบอกด้วย
เอาพี่ใจเย็นนะ
ไอ้บ้า กูไม่ใช่จอหลุย โอ้ ไอ้สิงสาใจมึงยังฮะ
วิ่ง
เฮ้ย มึงใจเย็นสิวะ
มึงไม่ต้องห้ามเลยเว้ยไอ้สิง
มึงเป็นเพื่อนกันนะเว้ย
ก็เพื่อนแล้วมันน่ะมันปล้นพ่อกูอะฮะ
มึงใจเย็น
มึงฆ่าพ่อกูอ่ะ
โอ้ยพ่อมึงก็สมควรตาย
เอา
อืมแล้วขอให้พ่อมึงตาย
อุ้ยพ่อมึงอะเลว
พ่อมึงก็ตาย
โคตรพ่อมึงก็ตาย
พ่อมึงก็ตาย
พ่อมึงก็ตายไป
พ่อมึงก็ตาย
สิงกูผิดอะไร
กูกับมันพ่อเดียวกันไอ้ชิบหาย
เนี่ยพอเขาเอาจริงมึงก็ไม่กล้าชิบหาย
แม่งเอ้ย มาต่อยกูสักตั้งไหมมา
เอาละ
ท้ากูเหรอ
มัน
มึงท้ากูเหรอ
เออ
มึงจำไม่ได้เหรอตอนอนุบาลกูก็วิ่งชนะมึงนะเว้ย
โอ้โห
ขาสั้นงี้มึงวิ่งชนะมันได้ไงวะ
ก็มึงอ้วนอย่างกับอึ่งอ่างอ่ะ
เอา
โอ้ยเตี้ยเอ้ย
โอ้ยไอ้อ้วน
แม่งแย่งขวดนมกู
เฮ้ยเรื่องแค่นี้มึงยังเอามาพูดเหรอฮะ
มึงไม่จริงเข้ามาเลย
มาดิ
ใจเย็นพี่
เฮ้ย
พี่ใจเย็นนะ
ไอ้
เป็นพี่ใจเย็น
ไอ้ไอ้หนูไอ้ตัวนี้นี่บูชาจากวัดมาเท่าไหร่ลูก
ไม่ใช่กุมาร เสด็จพ่อพี่อะค่ะลูกจะแต่งงานกับผู้หญิงที่ชื่อว่าสุดสวยคนนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ได้มันเป็นแฟนของไอ้แสนมัน
แฟนกูเว้ย
งั้นคนนั้นก็ได้
ไอ้
เดี๋ยวชื่อสร้อยชื่อ
เนี่ย มึงจะแต่งกับสร้อยใช่ไหม
เออ
สร้อยมาดิ
คนไหนก็ได้
มาดิมาดิ มึงแต่งได้เหรอมึงยืนนี่ เฮ้ยเวน
โอ้โห เออ
เออ
มึงมึง มึงจะจูบแก้วเขายังไง
ไหนไหน
เอาใหม่ดิหนึ่งสอง เฮ้ยแฟนกูแฟนกู
ไอ้ห้านิด
เอ้ยมึงใจเย็น
ไอ้ขี้หวง
มาเลยไม่จึงมาต่อยกูเลยมามาเลยมึงมามาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
มึงมึงมาสิมา
มึงใจเย็นไอ้แสน
มึงมาเลยมึงมาเลยมึงมาเลย
ไอ้ ไอ้ไก่ตอน
มึงมาเลย
ไก่ตอน
ไปเด้
มาเลยมึงมาเลย
ไปเลยเสียงสารไปเล
มึง ไอ้
ย
ไก่ตอนไม่เอา
เนี่ย
เสียงสารใส่เสลียงไป
ใจเย็น
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 โอเค
ไอ้
เสด็จพ่อพี่ค่ะ
ว่า
ว่า
ลูกไม่ต้องแต่งกับใครแล้วก็ได้ล่ะ
ทำไมล่ะลูก
ลูกพอใจในสิ่งที่ตนมีแล้วพี่ค่ะ
ทำไมกูไปทำอะไรมึงวะ
ใคร
เสียงสาร
เด็ด
อ้าวโอ้ยกิดดา โอ้ไม่เบานะเนี่ย
นี่
นี่
เอ
ใครสอน
๊
ใครสอนไม่ลูกไม่ไม่เอาแบบนี้
ใจเย็นนะเสด็จพี่มีอะไรค่อยๆคุยกันนะ
โอ้โหย
เอ้ยใจเย็น
ทีเผลอเหรอทีเผลอเหรอฮะฮะฮะมาดิ
โอ้
ๆใจเย็น
ไอชิบหายมึงเอามีดฟันกันเลย
เฮ้ย
กูห้ามเหนื่อยแล้วเนี่ยมึงเอาไงกัน
มันจะแย่งแฟนกูนะเว้ย
พวกมึงนี่ชอบรังแกกูทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ใจเย็นนะ
โอ้ยรูปร่างอย่างไอ้ไข่
ฉันขอเถอะ
ไอ้ไอ้อ้วน
มึงแน่จริงมึงเท้าเอวดิเอาดิมาดิ
มาดิทำไมล่ะ
เอาใหม่ดิ
ไอ้เสียงตานี่ก็จะอุ้มกูอย่างเดียวเลย
เอ๊ะเอ๊ะชอบเอ๊ะ
ช้าก่อน
แม่งทัก
สิงจะเอายังไงว่ามาเลย
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
เฮ้ย
ไม่เชื่อให้มันเท้าเอวดิ
พระสังกระจายใจเย็น
ดูมันพูดกูดูดิดู
ภาษากระจายมึงพูดได้ไง
โถ่
ชิบหายรูปร่างเหมือนท้าวเวสสุวรรณขนาดนี้บอกมึงภาษากระจาย
เอารางวัลแบงค์ไม่เอาเอาเหรียญดีกว่าหยอดพุงเลยมา
หยอดสะดือมันเลย ใจเย็นนะเว้ย
ใจเย็นนะเสด็จพี่ไม่ต้องค่อยๆคุยกัน
ขอบคุณครับ
ถ้าแกไม่ห้ามไว้นะไอ้สิงห์ ล้มแน่
เอ้ย
ล้มทั้งยืนเลย
ไอ้ไอ้สิง
นุรางวัล
ใครใครลองให้รางวัลไอ้ไอ้ไอ้นี่ดิแล้วมึงอุ้มไปเหมือนโจลุย <laughs> กูอยากเห็นนะ
น่ารักจังเลยออฟเสียงสวรรค์เนี่ย
ไม่ต้องเลย หามาให้เขารังแกตลอดทุกงาน
แต่คนเขารักมึงนะมึงรู้ไหมเนี่ย อ่ะใครรักออฟเสียงเสียงกรี๊ดหน่อยเนี่ย
โอ้ อย่าเลยวันนั้นน่ะพากันนั่งเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
กูจะไปช่วยมึงไง
เหรอ
กูจะอุ้มมึงไง
เออกูหลอนนะดิ
ใจเย็นนะ
มาดิมามึงกับกูคนละหมัดเลยว่ะมึงกับกูสุดซอยเลยมามามาเลยมาเลยมาเลยมามึงมาเลยเฮ้ยมาเลย
มาดิ มึงจะเอายังไง มาถ้างั้นมึงอยู่ตรงนั้นเลยนะมึงอยู่ตรงนั้นเลย โอ๊ะ
เอารางวัลให้หน่อยดิ ใครมีรางวัลให้ออฟหน่อยดิ
โอ้ย กูชอบเสียงโอ้ยเมื่อกี้จังเลย ไอ้หนูโอ้ยอีกสิลูกโอ้ยอีก
สู้มัน
เดี๋ยว
ไอ้ไก่
โอ๊ยมึงอย่ากระเด้งดิวะ
ไปไป
รางวัลรางวัล
โจลุย
โอ๊ยไอ้ไอ้สิง โอ๊ย
ไอ้ห้าเหมือนเหมือนเรือสุพรรณหงส์
ขอบคุณมากนะครั
โจลุยอะ
บ ขอให้รวยให้รวยนะครับ
โจลุยเชิญด้วยเชิญด้วย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
โอ๊ย ไอ้สิงกูแสบ
แสบขาเหรอ
ดาน เออขาดิ
เออดีให้รางวัลคนโดนยก
ขอบคุณครับ
กูยกแทบตายไม่ให้รางวัลกูเลย
ครับ
ไป เอาไงก็เอาเว้ย
ท่านจะเอาไงก็ว่ามา
เสร็จพ่อ
ไหนท่านลองยืนคู่กับเมียท่านดิ กูเชื่อ ว่าไอ้ตัวสูงอ่ะลูกท่าน
อืม
มึงอ่ะลูกใคร
อ้าว
เจ้าไม่รู้ความจริงซะแล้ว เมื่อครานั้นเขาออกสู่สงครามเป็นเวลาแรมปี ข้ากลับมามเหสีข้าท้องได้ห้าเดือน ฉลอยว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ยคงเป็นลูกมหาดเล็กแน่ๆ
โอ้ลูกคนอื่นยังไม่พอยังเป็นลูกของทหารเล็กอีกมหาดเล็กเลยเหรอพี่ยะค่ะ